ดีค่ะ ร้านออเร้นจ์ต่อผมแท้นะคะ วันนี้ทางร้านจะให้มาดูสภาพเส้นผมว่าของที่ร้านเป็นผมแบบไหนยังไงนะคะ อ่าเริ่มต้นนะคะ อ่าทางร้านนะคะ เอาผมเวอร์จินก็คือผมตัดสดจากหัวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อผมจะเป็นประมาณนี้ นะคะ อ่าพวกนี้จะยังไม่ได้ผ่านการทำสี แล้วก็ยืด แต่บางหัวก็ยืดมาแล้วแหละ ก็มาจาก อ่าผมลูกค้า แล้วแต่บางคนที่เขามาขายทางฝั่งของเวียดนามนะคะ ที่บางคนก็ยืดมาแล้ว บางคนเขาก็ยังไม่ยืด แต่ทางร้านก็จะ ทำการยืดก่อนที่จะ อ่าต่อให้ลูกค้านะคะ ผมที่ร้านจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายอะค่ะ ก็จะ มีสไลด์บ้าง เพราะว่าบางคนผมจริงๆคนเราอะมันจะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่จะเท่ากันหมดเลยนะคะ อันนี้คือเกรดผมที่ร้านเป็นเกรดผมอ่าเวอร์จินนะคะ เป็นผมแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ งานทางร้านนะคะ ก็จะมีการรับประกันผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกรณีลูกค้านะคะ ที่ ต่อไปแล้ว แล้วผมมีปัญหา นะคะ หลังสระมันพันกัน แล้วก็หวียากมาก ทางร้านมีบริการเคลมให้ใหม่ฟรีภายในเจ็ดวันนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ สภาพผมที่ร้านจะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ถ้าใครเคยต่อผมนะคะ เวอร์จินแบบนี้จะรู้เลยว่าราคาจะไม่แพงนะคะ เพราะว่าซึ่งของทางร้านนะคะ เป็นงานดีที่สุดเท่าที่จะ หาให้ลูกค้าได้ บางรอบก็ได้เยอะนะคะ มาเยอะมาก บางรอบก็ได้น้อยนะคะ อันเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะตัดเป็นอย่างนี้เลยค่ะ จะไม่มีนะคะที่ปลายหนาๆเท่ากันหมดไม่มีค่ะ <laughs> เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ผมคนเราจะปลายหนาเท่ากันหมดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกผมสดเลยค่ะ นะคะ ใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ อ่า ตรงเคหะบางพลีในหมู่บ้านบางพลีทาวน์โฮมหรือตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬารัตน์ห้านะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้ายังไงลูกค้าสนใจก็ทัก inbox หรือโทรมา ทางร้านได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ